คุณราศีกุมครับดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับจัดอยู่ในประเภทพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับดวงกำลังดีๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักนะครับแต่ด้านมีเรื่องอะไรไม่ดีเข้ามานะครับดังนั้นนะครับในเดือนธันวาคม 2567 นะครับดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ ในเรื่องการงานเนี่ยนะครับมีไพ่1เหรียญด้วยนะครับไพ่1เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับคุณจะประสบความสำเร็จในกิจการที่คุณทำนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างประจำเป็นพนักงานบริษัทหรือแม้เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับเงินทองไหลมาเทมาดีไปหมดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องเงินเงินทองนะครับมีไพ่ใบนี้ครับ1ถ้วยครับ1ถ้วยความหมายเรื่องเงินเงินทองก็ต้องบอกครับดีมากๆเลยนะครับทำงานทำเงินจากธุรกิจที่เราทำแล้วมีความสุขเนี่ยนะครับเงินทองไหลมาเทมาไม่มีอดนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับยังมีเคราะห์นะครับเพราะว่ามันมีไพ่ Devil ขึ้นมานะครับ Devil ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็ นะครับอาจจะมีใครสักคนหรือหลายคนนะครับชวนคุณไปทำธุรกิจประเภทสีเทาหรือสีดำๆเนี่ยนะครับซึ่งไม่ดีผิดกฎหมายเนี่ยนะครับหลีกหนีได้หลีกหนีเลยนะครับหรืออาจจะมายืมตังค์แล้วไม่ได้คืนนะครับหรืออาจประเภทว่าเขาจะซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับชวนไปค้ำประกันเนี่ยนะครับอย่าได้ยุ่งเด็ดขาดแล้วนะครับอย่าได้ให้ใครยืมตังค์อย่าได้ไปเซ็นค้ำเรื่องบ้านเรื่องคอนโดให้ใครนะครับไม่ใช่บ้านคุณไม่ใช่ธุระของคุณครับ ส่วนในเรื่องความรักคนมีคู่นะครับก็ต้องบอกนะครับความรักดีมากๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดูจากหน้าไพ่แล้วทุกอย่างปลอดโปร่งโล่งสบายรักใคร่ปรองดองกันดีจุ๊บๆกันตลอดเลยครับส่วนความรักคนโสดเนี่ยนะครับมีไพ่6ถ้วยขึ้นนะครับ6ถ้วยขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับอาจจะเจอนะครับประเภทนะครับรักคนอายุน้อยกว่านะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะเจอคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีอายุน้อยกว่าหรือถ้าคนเป็นผู้หญิงนะครับก็อาจจะเจอผู้ชายอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะครับเอ่อเคี้ยวง่ายๆด้วยนะครับก็ต้องบอกนะครับดูแล้ว ดวงคนโสดเนี่ยดีนะครับในเดือนนี้ครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ